สวัสดีครับ ผม Sj Spartacus วันนี้ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับการเข้า ไบออส ของโน้ตบุ๊ก Lenovo G สี่สิบ นะครับ เป็นรุ่น G สี่สิบ นะครับ ในการเข้า ไบออส ของ Lenovo รุ่นนี้นะครับ Lenovo เครื่องนี้นะครับ ก็ไฟล์ระบบ Windows มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิดเครื่องก่อนนะครับ กดไลค์กดติดตามได้นะครับกับ Sj Spartacus นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเข้า ไบออส ของ Lenovo G สี่สิบ นะครับ ในการเข้า ไบออส ของ Lenovo G สี่สิบ นะครับ จะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับ หรือว่าของค่ายอื่นนะครับ สังเกตดูที่ด้านข้างนะครับ ตรงที่เราเสียบสายชาร์จเห็นไหมครับ สายชาร์จแบบ ยู เอส บี นะครับ มันจะมีรูวงกลมนะครับ เห็นไหมครับ ตรงที่ผมชี้ให้ดูนะครับ มันจะเป็นวงกลมนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนที่เราจะใช้กดในการเข้า ไบออส นะครับ ให้สังเกตดูดีๆนะครับ ในการเข้า ไบออส ของ Lenovo G สี่สิบ นะครับ เราจะไปกดเข้า เอฟ สิบ เอฟ สิบสอง เอฟ เก้า หรือว่าเป็น Escape นะครับ กดไปเลยนะครับ กดยังไงก็เข้าไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ จะมีปุ่มรูกลมๆอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการจิ้มลงไปนะครับ หรือว่ากดลงไปนะครับ หรือว่าใช้เข็มใช้อะไรก็ได้นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ อ่ามาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ ปุ่มตัวนี้นะครับใช้แทนปุ่ม power ได้เลยครับ ไม่ต้องไปกดปุ่ม power เพื่อเปิดปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับจิ้มเข้าไปนะครับ ตรงปุ่มนี้นะครับ เพื่อเปิด ไบออส อ่าเป็นไงครับ เข้ามาแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือในการเข้าสู่โหมด ไบออส นะครับ มันจะมี ไบออส Setup Boot Menu ในการ Control นะครับ จะใช้ลูกศรนะครับ ในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เห็นปุ่มลูกศรไหมครับ ตัวนี้เป็นการ Control นะครับ มันจะมีเมนูให้เราเลือกนะครับ BIOS Setup Boot Menu System Recovery นะครับ ทีนี้เราใช้ลูกศรนะครับในการปุ่มเลื่อนเป็น Control นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เราก็จะเลือกเลื่อนนะครับไปที่ BIOS Setup ตัวที่ สอง เห็นไหมครับ ตัวที่ สอง BIOS Setup อันเนี้ยเนี่ยครับ เลือกตัวนี้ BIOS Setup กด Enter เข้าไป จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้
ฉะนั้นวันนี้พี่หนิงก็เลยมาพร้อมกับโปรโมชั่น
ก็จะเข้าสู่โหมด BIOS นะครับของ Lenovo แล้วก็ใช้ลูกศรเลื่อนไปทางขวามือนะครับ ทีนี้ก็จะบอกวันที่เวลาเป็น System Time นะครับ เป็นวันที่ U S B Legacy เป็น Enable นะครับ คือมันถูกเปิดใครที่ปิดอยู่นะครับ ให้เปิดเป็น Enable ไว้นะครับ เลื่อนไปที่ Security ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Boot เลื่อนลูกศรลงมานะเห็นไหมครับ ตัวบนจะเป็น Legacy Support ถ้าใครไม่มีให้กดตัวนี้เป็น Legacy Support ก่อน แล้วก็ใช้ลูกศรเลื่อนลงมานะครับ เห็นไหมครับ ใช้ลูกศรเลื่อนลงมานะครับ ตัวนี้เพื่อเปิด Legacy นะครับ เป็นตัวแรกนะครับ Legacy First เป็นตัวแรกให้มันเลือกเป็น Legacy นะครับ ใช้ลูกศรในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แล้วก็เลื่อนลงมา U S B นะครับ เป็น Enable แล้วเรียบร้อยแล้วสำหรับเครื่องนี้ ใครที่มันยังเป็น Disable อยู่ให้เปิดเป็น Enable นะครับ ตัวนี้ผมได้เสียบ Flash Drive เข้าไปไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีโชว์ แล้วก็จะดึงเอา Kingston ขึ้นมานะครับ ก็คือตัวที่เราจะบูตไปยัง Flash Drive ของเราเป็น U S B สำหรับ install Windows โดยการกด เอฟ ห้า กับ เอฟ หก นะครับ ถ้ากด เอฟ หก นะครับ เพื่อที่จะให้มันเลื่อนขึ้นมา เอฟ ห้า จะเลื่อนลงนะครับ ผมได้ทำการกด เอฟ หก นะครับ ในการเลื่อนขึ้นมาเป็นลำดับแรกนะครับ แล้วก็มาที่เพื่อที่จะการการเซฟสิ่งที่เราได้ตั้งค่าใน BIOS ไว้นะครับ กด เอฟ สิบ นะครับ เพื่อยืนยันในการเซฟข้อมูลของเราที่เราได้บันทึกค่าไว้นะครับ กดเซฟ เอฟ สิบ
นะคะย้ำอีกครั้ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม
กดเข้าไปเลยนะครับ เอฟ สิบ โอเค แล้วเครื่องมันก็จะ restart ครั้งหนึ่งนะครับ reboot ครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ Lenovo มันจะขึ้นมาแล้ว boot from U S B กด Enter หนึ่งครั้ง หน้าตาในการเข้าจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ boot menu รูปโลโก้ Windows เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงที่เราใช้ในการเปิดปุ่ม ไบออส นะครับ ในการเข้า ไบออส นะครับ อันนี้เสียบ ยู เอส บี เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับติดตั้ง Windows ตอนนี้กำลังรอไฟล์ Windows ที่กำลังรวบรวมไฟล์สำหรับการติดตั้ง Windows นะครับ เป็น Windows สิบ นะครับ สำหรับที่จะติดตั้งเครื่องนี้เป็น Lenovo G สี่สิบ ในการตั้งค่าเข้า ไบออส และติดตั้งไฟล์ระบบ Windows Windows สิบ System โอ้ย รอนานมากเลย ในการรวบรวมไฟล์ System นะครับ เพื่อติดตั้ง Windows เริ่มจอฟ้ามาแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็กำลังจะเข้าสู่โหมด Windows System นะครับ ในการ install ไฟล์ โอ เอส นะครับ มาแล้ว กว่าจะอัญเชิญท่านมาได้นะ อันนี้เป็นหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกตัวนี้เป็น Thailand นะครับ ใช้ลูกศรในการเลื่อนลงมา หาคำว่า Thailand นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นคีย์บอร์ดนะครับ Thailand พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไทย ข้างบนเป็น English ภาษาอังกฤษ กด next เข้าไปนะครับ เป็น install กำลังเข้าสู่ Windows เพื่อทำการติดตั้ง สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่อยากให้ผมสอนวิธีการ Set up Windows นะครับ ก็อาจจะคอมเมนต์มาในช่องคอมเมนต์ได้ครับ สวัสดีครับ